มา เว้าถึง อ้าว สวัสดีอีกทีหนึ่งเนาะ เพิ่นถ่ายผิด ถ่ายบางอันถ่านเบิด แบตเบิด เอาใหม่ ผมสนอง ประจักษ์โกเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดก็ฮู้จักคือกันล่ะผมอะ อยู่บ้านทุ่งทรายจก ตำบลบ้านตอง อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ โทรศัพท์ก็ 0868639925 ของยายไว นี่โทรมาเบอร์นี้ก็ยายไวรับสาย อันเพิ่นคอมเมนต์มาว่าให้เว้าเรื่องต้นยางนา ยางนานี่ก็มีประโยชน์หลายต่อพี่น้อง ผู้เพิ่นปลูกแล้วเพิ่นก็ว่าประโยชน์อีหยังแน่ พ่อใหญ่หนองเอ้ย เว้าให้อีกแน่ว่าซั่น หนึ่งประโยชน์ก็เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานล่ะ ต้นมันในอนาคต เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานได้ เฮ็ดไม้เฮือนได้ ว่าง่าย ประโยชน์ที่ได้ดีที่สุดก็คือ ปลูกป่านี่มันสิเกิดเห็ดพี่น้อง เห็ดละโงกบ้านเฮานี่ ปลูกแล้วใบมันนี่สิมีเกิดเชื้อเห็ดนี่ ใบของยางนานี่ มันสิเป็นเชื้อเห็ด เฮาสิได้กินเห็ดอันดับแรกเลย กินเห็ด เกิดเต็มเบิดเลย คือมีหลายคนทดลองแล้วมันเกิดเห็ดละโงก เพราะฉะนั้นก็เลยอยาก พ่อใหญ่หนองอยากกินเห็ดละโงก ภายใน 4-5 ปีต่อหน้านี่สิได้เก็บเห็ดนำหมู่นี่ล่ะ ก็เลยเอามาปลูกพี่น้องเอ้ย แล้วก็ทางพ่อปู่ผมเคยเว้าให้ผมฟังมีประโยชน์หลายเด้ ในการต้นยางแต่สมัยตะกี้ ประเทศไทยถูกหลอกเด้พี่น้อง จั่งใดจั่งว่าจั่งซั้น ประเทศไทยเฮานี่ถูกหลอกมาให้ตัดกกไม้ แต่สมัยตะกี้ ต่างประเทศเพิ่นสิซื้อ ทีแรกเพิ่นสิ พวกต่างประเทศก็แล้วกันเนาะ บ่ต้องเว้าประเทศใดล่ะ เพิ่นสิซื้อกกไม้ไทยเฮานี่ไปหมดเลย กกยาง เพิ่นฮู้จักว่าต้นยางเนี่ยมันผลิตน้ำมัน ผลิตน้ำมัน ปู่ผมก็เลยว่า พวกต่างประเทศเขาซื้อเอาไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นสมัยก่อนๆเนี่ย ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสิเว้าให้ฟังว่า ไปเจาะน้ำมันยางไปขาย อันนี้เพิ่นเอาไปใส่รถถังพุ้นเด้พี่น้อง ปู่ผมเว้าให้ฟังว่า ฝรั่งหรือว่าต่างประเทศเพิ่นนั่นแหละ เอาไปใส่รถถัง ไปกองดีๆ ใส่รถได้เลยเด้พี่น้อง น้ำมันบ้านเฮานี่แหละ น้ำมันยางนี่แหละ บาดนี้ก็เลย คนก็เลยเอาไปขาย จูด เขาเอิ้นว่าน้ำมันยางนี่ เวลามันต้นใหญ่มาสิขนาดโอ่งไปเด้พี่น้อง ก็เจาะเข้าไป ก็เอาไฟ จูดไฟ จูดไฟลุก แล้วก็ดับไฟ ดับไฟออก น้ำมันมันสิย้อยออกมา เฮ็ดเป็นตรงลงไว้ ยามมื้อเช้าเขาเจ้าก็สิไปตักเอา ตักเอาน้ำมันยาง มันออกดูต่อดู ต้นมันสิตายพี่น้อง กกไม้เลยตายเบิด ต้นยางตายเบิดเลยเดี๋ยวนี้ กกยางตายเบิด บาดนี้ พวกต่างประเทศเพิ่นก็ได้ขายน้ำมันโซลาร์ ตะกี้ต่างประเทศเพิ่นว่าประเทศไทยเฮานี่สิเจริญกว่าเขา เว้าง่ายๆ สิบ่ได้สู้ไทย เพราะว่าไทยนี่มีบ่อน้ำมันบนดิน แต่บ่ฮู้จักใช้เด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพี่น้องปลูกอันเนี้ย บ่จักเว้าดัง ผู้ใดปลูกก่อน มีบ่อน้ำมันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เจาะเลย เจาะ เจาะ มันสิให้อยู่คืนละขวด ต้นยาง 10 ปี 15 ปีขึ้นไปเจาะได้ เจาะได้เลย เพราะฉะนั้นให้ปลูกไว้ พ่อใหญ่หนองบ่อยากบอกผู้ใด อยากกระซิบไว้ว่ามันมีประโยชน์หลาย น้ำมันบนดินเด้อพี่น้องเด้อ อันเนี้ย ต้นยาง อันต่างประเทศเพิ่นว่าประเทศไทยนี่มีของดี แต่บ่ฮู้จักใช้ ไปเผาเบิด ตัดทำลายเบิด จนว่าเป็นประเทศโล้นแล้วเดี๋ยวนี้ ภูเขาโล้นไปหมดเลย เพราะฉะนั้นให้เฮาปลูกไว้เด้อพี่น้องเด้อ ต้นยางนี่เป็นน้ำมันบนดิน อันนี้ก็ขอฝากไว้ ปู่ผมบอกว่าให้ปลูกเด้อ กกยางนี่มีประโยชน์หลาย เอ้า มื้อนี้ก็ถือที่มีประโยชน์หลายเกี่ยวกับต้นยางเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้แน่ กับผม พ่อใหญ่หนอง หรือว่าอาจารย์สนอง ประจักษ์โก ข้าราชการครูเกษียณ อยู่บ้านตุงไทรจก ตำบลบ้านตอง อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ ฝากไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับผม